สวัสดีทุกคนที่ชื่นชอบการเล่น Blox Fruits กันด้วยนะฮะ วันนี้คุณอยู่กับผม เบลยูกะตะนะครับ วันนี้คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง การเล่น Blox Fruits นะครับพูดถึงการเล่น Blox Fruits แหละเวลาคุณเข้า Blox Fruits มาเนี่ย คุณเจออะไรกันบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงการ เล่น Blox Fruits และสิ่งที่เราเจอนะฮะ ที่ผมจะเจอพิเศษเลยนั่นก็คือ การขอ trade ผลนะฮะ อันนี้จะเจอบ่อยมากเลยนะก็จะแบบเข้าเซิร์ฟมาจะเห็นคนนั่งเก้าอี้ trade ผลกัน หรือไม่ก็จะมี เด็กน้อยมาขอ trade ผลนะฮะพิมพ์มาบอกเอ้ยเอาผลนี้แลกกับผลนี้นะ เนี่ยไอ้พวกนี้จะเจอประจำอยู่แล้ว ไม่ค่อยได้เจอมากอะไร ไอ้ที่เจอรองลงมาอย่างหนึ่งคือมันจะเจอพวกที่แบบ เราออก safe zone มาแล้วมันก็จะแบบมาใส่เราอะฮะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างไอ เวนอมตัวนี้นะฮะไอผลพิษคนนี้นะฮะโอ้โหใส่ไม่หยุดจริงๆนะฮะแต่เลเวลของเรามันต่างกันเกินไปนะ กลับไปเกิดใหม่เถอะ โอ้นะอันนี้คือสิ่งที่รองลงมาที่แบบเราจะเจอกันใน Blox Fruits มาพูดถึงสิ่งที่เราแบบ เจอกันบ่อยเลยดีกว่านะฮะคือการ โดนลุมเซิงนะฮะ 2-1 นะฮะ เล่นกันเป็นทีมนะผมไม่ได้ว่านะครับว่าเล่นเกมเล่นเป็นทีมมันผิดหรืออะไรนะครับ Blox Fruits มันเป็นเกมแนว PVP ราคาหัว มี clan ไม่ได้มีไว้โชว์นะฮะเราก็ต้องล่ากันเป็น clan มากับเพื่อนมาช่วยกันล่าค่าหัว clan อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเด็กไทยนะฮะถ้าใครอยากรู้เรื่องนั้นนะครับไปช่องแจ็คกี้เลยครับผม คลิปนี้นะฮะผมโดนล่าผมโดน 2-1 นะฮะก็จะหลบมา อันนี้เขาก็ยอมแพ้นะสู้ไม่ได้ไปไล่เขาแล้วก็ตายเอาซะงั้นนะผมไม่ได้จับฟินิกซ์นานมาก นะครับต่อมานะครับ เราจะทำยังไงต่อ สิ่งที่ผมทำนะครับก็คือเรียกหัวหน้า clan มาช่วยครับผม นะฮะผมจะมีหัวหน้า clan มาคอยช่วยอยู่นะฮะ อย่าง เนี่ยคลิปนี้นะคลิปนี้ผมไม่ได้อัดตอนช่วงแรกไว้นะครับเป็นคนละคลิปกับเมื่อกี้นะครับก็เป็นคลิปที่ผมเรียกหัวหน้า clan มาช่วยล่านะฮะตอนนั้นผมยังเล่นสายดาบไงก่อนนี้มาเล่นสายผลนะฮะ โอ้โหถ้าจำไม่ผิดนะโมจิ3นะเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือเปล่าผมลืมไปแล้วน่าจะเป็นโมจิ3แหละ เป็นโมจิ3นะฮะโดนลุมเซิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตุยเหย่อะแล้วก็ตายฮะ คือเขามาเป็นทีมกันอะมา3แล้วเราก็แบบไม่ไหวอะเราแบบโอ้โห แพ้ตายฮะตายบ่อยมากเลยแต่ว่าเริ่มจับจังหวะได้แล้วเราก็เริ่มชนะกันมากขึ้นนะฮะ นะครับแล้วจากนั้นก็
อืม
โอ้แตก
อื้อหือหือ อืม
โหหมุนกี่ตัววะนั่นอะ
ว้า ว้า ว้า
แตก
ว้า
<laughs> หัวหน้าแคนมีร้องอะเจออย่างเงี้ย
ยี่อะไรเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโดนหมุน
อ่ะหมุนสองรอบ
โอ้โหโอ้โห หมุน200พอ
อืม
นี่คอมโบใส่ด้วยโอ้เกือบแตก
แตก
เฮ้ยโดนดูดอยู่นะ แตก
อ่ะเออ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 
โหดูดิไม่ยังหมุนได้กัน เดี๋ยวระวัง
ยังจะโดนกูอีกเหรอ
ตาย
แตกหนึ่ง
วิ่งไปไหนอ่ะสุดหล่อ แตก
โอ้
อะไรครับเนี่ย3-2 PVP กันจนออกเซิร์ฟเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ ออกเซิร์ฟหมดแล้วเหรอ ไม่ตึงเลย อะไรวะ โอ้ ออกเซิร์ฟหมดแล้วอ่ะ โอ้ น้อยใจละ ไล่วะ ไม่ตึงเลย อันนี้คือมันยังมีต่อนะ จริงๆ ไอ้พวก3ตัวเนี้ยแม่งออกเซิร์ฟกันเสร็จนะ มีชุดใหม่มาต่อนะฮะ ชุดใหม่นี่แม่ง มาใหม่ มาใหม่ มาแปลก ผลอะไรนะ ผลมังกรกับผลโมจินะฮะ โอ้ combo ใหม่เลยฮะ ไอ้3ตัวนั้นออกปุ๊บมา ไอ้2ตัวนี้ต่อนะฮะ ไม่ได้พักกันเลยจริงๆนะ เรื่อง Blox Fruits แม่งคาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆนะ เราเจอแบบต่อเนื่องไม่หยุดจริงๆนะฮะ
โอ้โอ้ เรียบร้อยใครโดนระเบิดเลย
เฮ้ย เอาไป
พอป้าพอป้า
อุ้ยมังกร
อ๋อโอ้โอ้
โอ้โห แม่งไม่ตาย
มันตาบอดมันตาบอด
โซลาเฟ
ตาย 2 skill แตก <laughs> แรงจัด
หายไปไหนวะ
ตาย
เอา
โซลาแฟตาบอดมันตาบอดมันตาบอด
โอ้โคตรน้อยเลยโมจิอะเก็บหน่อยดิ
มาละ
คิวไม่พร้อมเลยเมื่อกี้ แล้วพวกผมก็ ไล่เซิร์งมันนะฮะ จนพวกมันเนี่ยยอมแพ้ได้ยอมแพ้ก็ไม่ได้นะ พวกมันเริ่มไม่ค่อยสู้แล้ว แล้วพวกมันแบบไปกันแล้วนะฮะ สู้ไม่ได้ไม่ไหว แล้วก็ออกเซิร์ฟหนีกันนะฮะ โอ้โห เนี่ยก็สุดยอดจริงๆนะฮะ นี่คือการโดนลุมใน Blox Fruits นะฮะ ต่อมานะครับที่เจอบ่อยที่สุดครับ คือการเจอโปรครับ โปรนะครับจะมี2ประเภทที่เจอกันบ่อยที่สุด นั่นคือโปรเนียนกับโปรไม่เนียนนะครับ กลับมาอีกอย่างหนึ่งคือโปรไม่เนียนนะครับ โปรไม่เนียนอย่างคลิปนี้ฮะ โอ้โห อันนี้ผมแม่ง <laughs> ท้อจริง นะฮะ คือมันจะมีพระตัวหนึ่งนะครับ เวล 2400 นะเห็นปะแม่งบินมาอย่างเงี้ย ตกใจอ่ะ เอาจริง คือเราคิด เอ้ย มันไอ้แหลกหรือเปล่า มันคงแบบ เอ้ย มันน่าจะแหลกหรอมั้ง นะครับ เริ่มวิ่งไปสักพักนะฮะ เริ่มเห็นอะไรที่มันเหนือธรรมชาติขึ้นมานะครับ มาแล้วนะฮะ แอร์บอทมาแล้วฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้ พาเคลื่อนที่แปลก อันนี้ผมก็ยังไม่พิมพ์อะไร ผมไม่ใช่คนที่เซียนละ เจอพวกเนี้ย เจอจนชินละ เราก็แบบ เล่นสนุกหน่อยละกัน <laughs> เล่นสนุกหน่อยละกันนะฮะ ดูดิว่าถ้าเราแบบวิ่งหนีเราจะรอดไหม <laughs> นะฮะ ผลสรุปก็คือไม่รอดครับ เราวิ่งหนีสู้ไม่ได้ครับ <laughs> เราสู้ไม่ได้จริงๆ <laughs> ไม่ใช่ไม่หามากเลยฮะ 10 ล้านนะฮะ ไอ้พาโปเมื่อกี้ 10 ล้านนะฮะ โอ้โห แบบ เครียดเลยฮะ ก็นี่คือสิ่งที่ผมเจอมากที่สุดใน Blox Fruits แล้วจริงๆมีน่าจะมีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าคลิปแม่งน่าจะแบบลบทิ้งไปหมดแล้ว น่าจะหาไม่เจอแล้วครับ ก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรที่ผมแบบ อยากจะพูดเกี่ยวกับ Blox Fruits หรือว่าอาจจะเป็นเกมอื่นนะอาจจะเอามาพูดกัน หรือว่าทุกคนเนี่ยผมทำคลิปแบบไหนออกมาก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ